สวัสดีครับผม <laughs> นี่ครับวันนี้มาอยู่อู่ช่างปุ๊นะครับนี่ครับปุ๊สปริงซิ่งนะครับจำหน่ายสปริงกาวนาเทอร์โบ ทอยเสียครับอะไรแต่งรถเยี่ยวไทยครับ นี่ไม่มี L47 ครับ ขายครับ สนใจครับเบอร์โทรครับ นี่ครับอะไรแต่งครับ คำหลังคานะครับ กอง ทอยดีนะครับกองอากาศ กองแก้วนะครับ นี่ครับท่อครับ สนใจแบบใดสั่งได้ครับ นี่เอาขึ้น รอหลังคานะครับ นี่ครับ ยันจับนะครับ คันนี้ขายนะครับ โอ้มือเด็กน้อยนะครับ คันนี้ขายนะครับ NL 4708ครับ เดิมๆครับ ไหลแต่งจัดเต็มนะครับคันนี้ สปริงกำมะนาก็ใส่แล้วนะครับผู้ใดสนใจครับ นี่ครับ ตามเบอร์เลยครับ สีนี่เดิมๆครับสีเดิมๆครับพ่นตะข้านรางนะครับ พ่นตะข้านรางครับ รถใช้งานปกติครับ อะไรแต่งจะเต็มครับ คันนี้ก็เอามาแต่งนะครับคันนี้เอามาแต่งครับผู้ใดสนใจอะไรแต่งครับผู้ใดอยากแต่งก็มาเลยครับ ครับมาเชื่อมเนียนๆครับ นี่ครับคันนี้เอามาแต่งนะครับขับหลังคานะครับ นี่ครับกองซิ่งครับ กองแก้วซิ่งนะครับ ครับผู้ใดสนใจครับตามนี้นะครับ เบอร์โทรครับ นี่ครับ มินิมัมบุกเลยครับบุกอู้ครับ นี่ครับพอครับก็ได้อยากได้ปลายสันปลายไอ้เงาสั่งได้ครับ ครับคำราคาครับ เครื่องกลึงก็มีนะครับนี่เครื่องดัดครับ นี่ผู้ใดอยากได้ท่อนี่มาสั่งเลยครับ นี่ครับปลายยาวครับ อยากได้ยาวสำใดมาสั่ง ต่างผู้เลยครับ นี่ครับอะไรรถเกี่ยวครับ รถเกี่ยวรถไถครับมีเบิร์ดนะครับ เล่าไปมีครับ อะไรรถเกี่ยวมีนะครับ สนใจอะไรก็มาเบิ่งเอาครับ กองสิ่งครับ คันนี้เอามาแต่งครับคันนี้ คันพุ่นขายครับ ไหลแต่งจะเต็มนะครับอุปกรณ์3 ชิ้นครับ เดิมๆครับเช็คพร้อมใส่ครับ ขอมาเบิ่งหน่อยครับที่ อูช่างปุ๊นะครับสปริงซิ่ง ครับ พ่นสีและตั้งช่วงล่างครับ นี่ครับผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งเอานะครับ เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
38ครับ
38นะครับ
38ต่อรองได้หลายครับ
ไหลแต่งเทียบครับ
อะไรแต่ง
คันนี้ขายได้ครับ สนใจเบอร์โทรครับ คันนี้มันรถลูกค้ามาแต่งนะครับ ครับบุกโกดังปุ๊สปริงซิ่งครับ
งอกโอ้ยครับ งอกเป็นป่าเลยครับ
ไม่ว่าจะเป็นรถเจียวครับรถเจียวก็มีนะครับ เจียวแบบมีดากซิ่งครับ ดากซิ่งครับ ไฟก็มีครับ ดากซิ่งครับปุ๊สปริงซิ่งครับ สิ่งทุกอย่างครับ ได้สนใจก็เขามาเบิ่งได้นะครับ นี่ครับ ทอครับ อ้อยเฉียบเนียนๆสวยๆครับ นี่ครับครับ มาแบบใดสร้างได้เบิดเลยครับ นี่ครับ ยึดแน่นๆนะครับ แน่นๆครับ โอ้ คันนี้จากรถเก่าๆก็เอามาใส่ชุดแต่งนี่ก็ไปกันรอเลยนะครับ ครับสนใจก็สั่งเขามาได้นะครับ ครับพอมักส่งไหนก็มาสั่งเอาครับ ราคากันเองครับ ครับแรงครับรับประกันครับสปริงซิ่งนี่ รับรองรับประกันครับ นี่ครับ อูสปริงซิ่งครับไทยกินแดงครับ ทนได้ไทยพายุ เบอร์โทรในทางเบอร์โทรเลย
เบอร์โทร 0841746070 ครับ
ครับโทรเข้ามาได้ครับช่างปูครับ
ก็มาสร้างอะไรเลยครับ
นี่ครับคำหลังคาครับไม่ว่าจะเป็น นักแป๊บเกียวมีนะครับ
วันนี้ยังไม่ได้หลายวันนี้
นี่ครับเพื่อนนะพอมันเฮ็ดไว้ หลายครับ นี่ครับว่าเป็นการทำงานครับนี่ครับเฮ็ดคำหลังคานะครับคำสิ่งครับคำสิ่ง งานดัดนะครับว่าเป็นงานเชื่อมว่าเป็นงานใส่ของครับงานดัดครับ แข็งครับรับประกันครับ ราคากับพันแน่ๆนี่แหละบ่แพงคือหมู่หรอกครับ ครับ ปลายเงากับปลายเงาบางเงาทำใดก็ มาสั่งเอา นี่ครับงานดัดนะครับ สี่เกียร์ครับรถในอู่ครับ ขั้นแรกขายนะครับขั้นที่สองรถลูกค้ามาแต่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากไว้ครับอีกเป็นหนึ่ง ฝากไว้อีกหนึ่งอู่นะครับ อะไรรถเกียร์รถไถ อะไรแต่งก็มีครับซอยเสียก็เฮ็ดครับ ล่าไฟรถ10 ล้อก็เฮ็ดครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ